ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อวิจิตรค่ะ
ชื่อวิจิตรมีปัญหาอะไรจ๊ะ
ก็ปวดเข่า
ปวดหัวเข่า
ใช่
และอะไรอีก
ก็ เรื่อง
สุขภาพมีแต่หัวเข่าอย่างเดียวใช่ไหม
ตอนนี้หัวเข่าอะค่ะ
หัวเข่าอย่างเดียวปัญหาอย่างอื่นมีไหม
ก็มีบ้างม
เช่นี การงานการเงินดีไหม
ไม่ค่อยดี
ไม่ดีติดขัด
แล้วก็คน
ครอบครัวโอเคใช่ไหม
ใกล้ตัวก็ไม่ค่อยโอเคตอนนี้
ครอบครัวไม่ค่อยโอเค
จ้ายิ่งแก่ก็ยิ่งพูดมาก
คนรอบข้างคนรอบข้างคือคนในบ้านนะเปล่า
ใช่ คนในบ้านค่ะ
อ๋อคนในบ้านพูดกันไม่ค่อยจะรู้ภาษากัน
ใช่เมื่อก่อนดีนะแต่ตอนนี้
เอาเป็นว่ารู้สาเหตุว่าเป็นคนพาคนอื่นไปทำแท้งใช่ไหม
ใช่
กี่คน เท่าที่จำได้มีอะไรมากกว่านี้ไหม
จำไม่ได้แค่นี้แหละที่จำได้
ท่านเทวดาเวรกรรมที่พาคนอื่นไปทำแท้งทำให้การงานการเงินติดขัดสุขภาพเจ็บเข่าคนในบ้านไม่ให้ความ ร่วมมือพูดกันไม่รู้เรื่องเกี่ยวข้องโดยตรงกับการพาเด็กไปทำแท้งหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเปรียบเสมือนเลยนั่นแหละนะเหมือนพาเด็กไปลำบากตายนั่นแหละครับเหมือนชีวิตหนาครอบครัวก็เช่นกันนั่นแหละ
ขอชดใช้แก้ไขอย่างไรได้บ้าง
ชดใช้ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
อโหสิกรรมกันนั่นแหละหนอขออภัยส่งบุญให้เด็กพอให้เด็กหนอพ้นทุกข์ไปเกิดใหม่กันนั่นแหละ
ได้ไม่ได้เธอ
ได้ค่ะ
ต้องใช้เวลาเท่าไหร่อะไรกี่วันท่านเทวดา
เด็กกี่คนล่ะท่านเอ๋ย
หนึ่งคนพาคนอื่นเข้าไปทำแท้ง
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมเล่าหนา
ใช่แล้ว
ควรจะส่งเด็กไปเกิดนั่นแหละครับภาวนา15วันหนาได้ไหมเล่าแล
15 วันได้ไม่ได้
ได้ค่ะ
ได้เมื่อไหร่
ได้แต่กลางเดือนค่ะ
กลางเดือนอะไร
เดือนนี้ค่ะ
เดือนนี้
พ้น วันที่17ไปแล้วอะค่ะ
วันที่17ไปแล้ว
ค่ะจะมา
18 พฤษภาคมเดือนนี้จะจัดให้เด็กไปเกิดเด็กต้องการอะไรบ้าง
ชายและหญิงกันเล่าแล
รู้ไหมพาเขาไปไม่ทราบเลย
ไม่รู้
ค่ะหลวงตา
หญิง
ใช่ค่ะ
ติดตามเขาอยู่หรือเปล่า
ฮะ
เกี่ยวข้องเล็กน้อย หรือโดยตรง
เดี๋ยวคิดก่อนนะคะ
เอาพูดความจริงไม่ต้องคิด
ก็เป็นอัลไซเมอร์ไง
อัลไซเมอร์
ต้องคิด ไปค่ะหลวงตา
สรุปแล้วชีวิตเขามีปัญหาเพราะเธอคนเดียวใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อ้าว เขาต้องการจะเคลียร์
หนูไม่หักคอมันก็ดีแล้วหลวงตา
เพราะมันยุ่งเรื่องเรา
ใช่เพราะมันหักคอหนูอ่ะ
อ๋อโอเคเธอไปยุ่งเรื่องคนอื่นเขา เขาก็เลยต้องตายเพราะพวกเธอ
นี่อยู่ต่อหน้าหลวงตา ถ้าจะอยู่รับหลังหลวงตาหนูจะหักคอมัน
ไม่ต้องหักแล้วแค่นี้คอมจะหักอยู่แล้ว
ได้
ตามนี้เขามาขอ ขมากรรมขอชดใช้ให้
เชื่อได้เหรอหลวงตา
เชื่อได้เปล่า
เชื่อได้สิจะมาแล้วตั้งใจแล้วดูสิว่าตั้งใจไหม
เชื่อได้ตั้งใจแล้ว อโหสิกรรมไปชีวิตจะได้ดีขึ้น
50 50แล้วหลวงตาเราอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆเพราะการเชื่อง่ายเห็นไหมหนูเลยต้นตายเลยหลวงตา
ตั้งใจนะ โอเคโอเค เขาตั้งใจมาแล้วก็ขอให้ แบ่งปันกันไปช่วยเหลือกันไปค่อยได้ทำให้ดีจะได้ไปเกิดได้
ค่ะ
ชื่ออะไร
อุ๊บอิ๊บค่ะ
อุบอิบ
ค่ะ
อุบอิบกินอะไร
กินข้าวเหนียวไก่ย่างเป็นตัวค่ะ
ไก่ย่างหนึ่งตัวเลยไหวเปล่า
ไหวค่ะ
ไหวไม่ไหว
ไหว
ไหวค่ะ
ไม่ไหวโดนหักคอ
โอเค ค่าไก่ย่างมันไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
กินส่วนท้ายไงหลวงตาค่ะ
โอเคน้ำหนมทั่วไปเสื้อผ้าใส่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาอะไร
ใส่ชุดสวยๆอะค่ะชุดอะไรก็ได้ที่อยากให้หนูใส่อะ
ชุดเด็กหญิงสวยๆ5 ถึง 7 ขวบหนึ่งชุด
ค่ะ
จ้า
โอเคปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
ปล่อยอะไร
ปลาหอยขม2 โลกบ2 ตัวพอไหมคะหลวงตา
โอเค2 โลโขม2 กบ
ว่าแค่นั้นแหละค่ะ
สังฆทาน
1 ชุดค่ะ
ไหวไม่ไหว
ไหวค่ะ
ไหวหลวงตาหนูขออีกชุดได้ไหมคะ
เอาชุดอะไร
หนูจะไปแบ่งพี่คนข้างหน้านะคะ
เอาอะไรบอกอะไรชุดผู้หญิงอีกชุดหนึ่ง
ไม่ใช่ชุดสังฆทาน
เอาชุด
สังฆทาน2 ชุดไหวเปล่า
ไหว
ครูมันเหรอ เอาไปแจกเพื่อนใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อนอัตคัดเหลือเกินไปไหนละ
ใช่ เราเอาไปแจกเขาค่ะ
เป็นคนทำบุญใช่ไหม
ใช่เราจะได้รวยไงเนาะ
ดีมาก
จ้า
ได้รวย
อุปอิใจบุญ
ค่ะ
เอาไปแจกเพื่อน
ค่ะ
โอเคไปได้
ไม่เราเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ให้ใจใหญ่นะ แบบนะคะทาน
ให้หายนะให้หายนะ อ๋อ
ตั้งใจปฏิบัติอย่าไปคิดเรื่องอื่น
จ้า จ้าจ้าจ้า
ได้
คิดเรื่องอื่นเดี๋ยวบุญน้อย
ทำตามอุ๊บอิ๊บเลยแล้วก็หายนะหลวงตา
จ้า
ใช่เดี๋ยวก็ดีขึ้น ตามนี้ไปได้
ค่ะครบแล้วเหรอคะ
เรียบร้อย
ตาหลวงตาหลวงตาหลวงตาก่อนนะคะหลวงตา
สาธุบ๊ายบาย ลายต่อไป